สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาวมอเตอร์ทุกท่าน ปีใหม่กับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่อย่าง All New PCX 160 วันนี้ทางมอเตอร์จึงได้จัดมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การพัฒนาภายใต้คอนเซปต์ The Next Chapter of the Pride ดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน ระบบไฟ Full LED รอบคัน เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด eSP Plus 4 วาล์วขนาด 157 ซีซี เฟรมใหม่บิดสนุกคล่องตัว พร้อมระบบ HSTC ป้องกันล้อหมุนฟรีและเสียอาการขณะขับขี่ ด้วยระบบดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้า ช่วยป้องกันล้อล็อกเมื่อเบรกอย่างกระทันหัน นุ่มนวลด้วยระบบกันสะเทือนหลังใหม่ เพิ่มระยะยุบโช้คอัพหลังผสานการทำงานร่วมกับหน้ายางขนาดใหญ่ขึ้น ยึดเกาะถนนบิดง่ายขี่สบาย สไตล์ All New Honda PCX 160 ติดตั้งหน้าปัดแบบ Full Digital Speedometer แสดงข้อมูลชัดเจนครบถ้วนทุกฟังก์ชัน ชุดยางรองแฮนด์บาร์ใหม่ ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน กุญแจรีโมท Honda Smart Key พร้อมสวิตช์สัญญาณไฟฉุกเฉิน Hazard Light ช่องเก็บของด้านหน้ามาพร้อมที่เสียบชาร์จไฟสำรองผ่าน USB Socket เพิ่ม U-Box เพิ่มพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ ความจุ 30 ลิตร เก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ พร้อมด้วย Seat Stopper เพิ่มความสะดวกขณะยกสัมภาระเข้าออก New Honda PCX 160 ยังมีรุ่นพิเศษที่มาพร้อมเทคโนโลยี eHEV หรือเทคโนโลยีการขับเคลื่อนที่นำระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน มาเสริมกำลัง ร่วมกับเครื่องยนต์ eSP Plus 4 วาล์ว 157 ซีซี ช่วยเพิ่มอัตราเร่งในการออกตัว และต้องการใช้ความเร็ว ขับขี่สนุกด้วย Riding Mode เลือกได้ 2 โหมด ได้แก่ โหมดปกติ D Mode และโหมดสปอร์ต S Mode ในส่วนนี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้น หากเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่บริษัท Techaumporn Motor จำกัด หรือข้อมูลติดต่อหลังจบคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
The next chapter of the Pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ All New PCX 160.